สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมากิน บุฟเฟ่ติดมัน เห็นไหมเนี่ยกำลังนั่นมาเลยมาแต่วันเลยกินข้าวเช้านิดเดียวกะจะมากินให้พุงกลางไม่ได้จำกัดเวลามีของกินเยอะแยะเลยดูรีวิวจากคนอื่นยายก็มาทำมั่งนี่สวัสดีตายายก่อนสวัสดีตายายตายายขาสวัสดีค่ะ ตายายวันนี้หนูมากินติดมันนะขอให้หนูมีโชคมีลาภนะตายายตายายไปกินถึงมันกันหนูนะเดี๋ยวจะหาว่าหนูไม่เรียกไม่เชิญไม่ได้ไม่ได้นะลายที่หนูเรียกแล้วนะสวัสดีค่ะ เออเดี๋ยวเราไป
กินกันแม่
เดี๋ยวไปกินกันนะเดี๋ยวไปกินกันไปดูซิไปกินกัน
ไปกินกันไปกินกัน ไปดูที่มีอะไรบ้าง
วันนี้จะกินให้หนำใจเลยเอาไปกันไปกันตามยายมาตามแต่มันร้อนมันไม่มีแอร์ มันร้อนมาตามยายมาตามยายมา เจ้าของร้านคงดีใจนะยายมาตั้งยังไม่เปิดร้านเลยพนักงานยังกินข้าวเลยมาทั้งหมดสามสี่คันแล้ว ยายมาแต่วันเลย เพราะยายหิวข้าว มาแต่วันมารอเขา สาขาไปปิ่นเกล้า มันอยู่ตรงยูยูยูเทิร์นพอดีอ่ะ รถมันโหมันบีบตามตูดยายแต่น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 เลยอ่ะเพราะว่าพอยูเทิร์นมาปั๊บมันตรงอยู่ใกล้ๆนี่เองอ่ะ แต่เขาบอกว่าเปิดบ่ายสาม
วันเสาร์วันเสาร์อาทิตย์เขาเปิดวัน
วันเสาร์ วันอาทิตย์เปิดบ่ายสามเลิก ตีสามโอ้โหมีเวลากินเยอะเลย ยายจะกินให้จำหนับเลยนะยาย หิว ที่นี่กินไม่อั้นสองร้อยสิบเก้าบาท
น้ำสามสิบ
ถ้าบวกน้ำบวกอีกสามสิบเก้าบาท บวกน้ำสามสิบเก้าบาทสองร้อยกว่าบาทแต่เห็นเขารีวิวมาตอนแรกอะโอ้โหของกินเยอะแยะเลยสองร้อยสิบเก้าบาทยายก็ว่าไม่แพงนะ ยายกินคุ้มยายกินคุ้ม ยายจะกินให้คุ้มเลย
ครับผมเรามาดู station อาหารแรกนะครับ เป็นหมูหมักครับผม มีหมูหมัก มีหมูหมักเกาหลี แมงกะพรุน กุ้ง มีปลาหมึกกรอบครับผมปลาหมึกสด มีลูกชิ้นปลานะครับ นานาชนิด มีไส้กรอก ด้านนี้จะเป็นปูอัดครับผม มีเต้าหู้ไข่ครับ ด้านนี้เป็นหมูนุ่ม เป็นปลากระพง มีปลาแซลมอนนะครับ กับหมึกบ้างครับผม station นี้เป็น station เนื้อครับ ร้านนี้ signature เขาเป็นเนื้ออาร์เจนตินานะครับ แล้วก็เนื้อโคขุนครับ นี่ครับจะมีทั้งสันคอ เนื้อเสือร้องไห้ เซอร์ลอย มีให้เพื่อนๆกินได้ไม่อั้นนะครับ ในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ด้านนี้จะเป็น station หมูครับผม ก็มีหมูให้เพื่อนๆเลือกนานาชนิดเลยครับผม อันนี้เป็น signature ของร้านนี่เป็นหมูลายหินอ่อนครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็มันๆเลยครับ ย่างกันเยิ้มๆครับผม ด้านนี้เป็นของทานเล่นนะครับ มีไส้ไส้กรอกอีสาน มีไส้กรอก มีห้อยจ้อ นักเก็ต เพื่อนๆก็ตักไปทานเล่นก่อนได้ครับ ด้านนี้หนักท้องหน่อยนะครับ เป็นข้าวผัดครับผม station นี้เป็น station น้ำจิ้มนะครับ มีน้ำจิ้มเพื่อนๆเลือกทุกชนิดเลยครับ น้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มบาร์บีคิว น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มเกาหลี แล้วก็มีพริก มีผักให้เพื่อนๆปรุงเลยครับ นี่กระเทียมครับผมพริกสด ให้เพื่อนๆปรุงได้เองนะครับ ด้านนี้เป็น station ผักครับ มีเห็ดเข็มทอง ข้าวโพด กะหล่ำปลี วุ้นเส้น หอมหัวใหญ่ เห็ดสไลด์ ผักบุ้ง ผักกาดช้อนครับ ผักชีใบเลื่อย baby corn มาม่าบรอกโคลี ฟักทองสไลด์ครับผม ผักกาดขาว แครอท แล้วก็ไข่สดครับ ตบท้ายด้วยมันหมูนะครับ ด้านนี้เป็น station ของหวานครับ มีของหวานเบเกอรี่ให้เพื่อนๆเลือกทานได้ไม่อั้นเลยครับ ด้านนี้เป็นผลไม้แตงโมครับผม แล้วก็ตบท้ายกันด้วยไอศครีมครับ นี่ครับ มีให้เพื่อนๆเลือกหลากรสเลยครับ แต่ฟักก้าชอบมะนาวนี่ครับ มีช็อกโกแลต แล้วก็มีรสนมฮักไกโดด้วยครับ ด้านนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ นี้เป็นเสาวรสครับผม เพื่อนๆก็สามารถจะเป็นถ้วยพลาสติก หรือว่าจะเป็นโคนก็ได้นะครับ ด้านนี้เป็น station น้ำครับ มีมีชามะนาวครับผม แล้วก็น้ำพันช์ครับ ด้านนี้จะเป็นน้ำอัดลมนะครับ
หิว ตักมาเยอะแยะเลยนี่ไส้กรอกยายชอบกินไส้กรอก อืมเอากรอกเอาคนก็อร่อยนะ
อาย่างเลย
อืมยายหิวยายกินก่อน ยายกำลังจะย่างเนื้อ
เนื้ออะไรต่อเนื้ออะไรไม่รู้ลืมไปหมดแล้ว
อืมหั่นจะบางเจี๊ยบเลยอะ ลงแล้วนะ คนเราก็กินแค่อิ่ม แต่เนื้อนี่ยายกำลังย่างแล้ว แหมเนื้อเขาหั่นได้บางเชียว
ใส่เนยลงไปหน่อย
ใส่เนยไปเลย ใส่ยั่วๆไปเลย
โอ้โห
อืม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 
โอ้โห
นี่หมูยอหมูยอเขาก็อร่อยนะ
ภาษาฝรั่งเศส
ไม่รู้เนื้ออะไรแต่เนื้ออะไรหรอก ตักมาก็ว่ามันอร่อยแหละ ใส่ไปเลย
ผมไม่ได้
เนื้อย่างเนย ของพี่ตั้มก็สั่งมีหม้อมีน้ำมีผัก ยายก็กินอันนี้ก่อนเนี่ยไก่ไก่ทอดไปไหนไปไหนก็ต้องกินไก่ทอด ยายเอาน้ำจิ้มบาร์บีคิวเนี่ยใส่พริกด้วย กันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออใช่แม่ทำเหมือนเต้เลย
อืม
เต้เอาน้ำจิ้มบาร์บีคิวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนิดนึง
ในใส่นี่ใส่คนละถ้วย
อ๋อจะใส่ถ้วยเดียวกันเลยนี่กินแล้วนะ
มันก็มีถ้วยคนละถ้วยนี่ แล้วก็จิ้มจิ้มนี่นี่จิ้มจิ้มจิ้มนี่ก็งาบงาบงาบ อืม อืม คนเต็มร้านเลย
นี่แม่เขาต้องทำแบบนี้นี่ชูให้กล้องดูหน่อย
เพื่ออย่างนี้แล้วก็จิ้ม
อ้าว
จิ้ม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  บาร์บีคิวนั่นหน่อยอ่ะ
อืม
อืม มันพวงเลย อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อยเนื้อเขานิ่มปล่อยเลย ยายกำลังนะนะมันร้อน
มันบางด้วยแหละ นี่ดูนะเพื่อนๆนี่โชว์ให้ดูใส่น้ำจิ้มบาร์บีคอน
อืม
คล้ายๆน้ำจิ้มบาร์บีคอนเลย
อร่อย น้ำจิ้มบาร์บีคอนแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อยให้มันเผ็ด
อืม
อืม
เขาไม่จำกัดเวลา แต่ทุกคนรีบมาก
ยายยิ่งรีบใหญ่เลยยายหิว
ไม่เข้าใจทุกคนรีบมาก เขาไม่จำกัดเวลาแต่ทุกคนแบบปุ๊บปั๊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 บสุดยอด อืม
เดี๋ยวขอกินสักแป๊บหนึ่งนะค่อยคุย
อดข้าวมาทั้งวันเพื่อนๆเอ้ย
ยายไม่อดยายกินข้าวมาหน่อยนึง กลัวเป็นลมนี่นี่นี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้นี่อย่างนี้
ไปเลยเนยจุก
ยายตักกุ้งแช่น้ำปลามา กินกับซีฟู้ด ยายจะไปพัทยาตอนปลายเดือนยายมากินซีฟู้ดก่อนเนี่ย มันจะบะกอไหม
โอ้ยนี่นิดเดียว เพื่อนเพื่อนคุยกับยายนะเราจะกิน <laughs> ให้ยายมีหน้าที่คุยกับเพื่อนๆนะแต่ว่าเราจะกิน
อร่อยมากเพื่อนๆ กุ้งสดกริบเลย
ยายไม่ใส่ถ้วยเลยเพื่อนๆยายจานล้วนเลย
ยายจานล้วนเลยถ้วยเทยแมวแล้วนี่
เป็นพวงเลยเพื่อนๆไปจ้า
อืมกุ้งแช่น้ำปลาสดมาก หมูยอเขาก็อร่อยยำแซ่บ
เนื้อส่วนไหนก็ได้เพื่อนๆอร่อยหมดทุกอย่างทุกส่วนเลยไม่เหนียวเลยสักส่วน เราอุตส่าห์เอากรรไกรมาด้วยนะสงสัยไม่ได้ใช้กรรไกร
เขาใส่ทีละชิ้นยายใส่ทีละพวงเลย เขาให้กิน ไม่อั้น สงสัยยายกินชั่วโมงเดียวอะเรียบร้อย ยายกินงาบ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 ค่อยชั่วแล้ว ใส่น้ำซีฟู้ดหน่อย ใส่นั่นบาร์บีคิวหน่อยแล้วก็งาบเป็นพวงเลย
สันคอล้วนเพื่อนๆ
อร่อยมากเพื่อนๆเนื้อเนี่ย
เอออร่อยจริงอร่อยจัง
ละลายในปากเลย ขออภัยคนที่ดูดึกๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะ ขออภัยคนที่กินดึกๆด้วยเพราะว่ามันอร่อยมากกุ้งดองน้ำปลากุ้ง
โปรโมชั่นตอนนี้นะเพื่อนๆกุ้งดองน้ำปลากวน
สดมาก
ถึง เดือนมกรา
ยายจิ้มมั่วไปหมดแล้ว
อืมอร่อย เคยกินอย่างนี้อย่างกุ้งสดๆยอน้องปลาควรอย่างเงี้ย
อร่อย กุ้งมันสดทำอะไรก็อร่อย
อืมเพื่อนๆขอโทษนะ อย่าว่าเราเลย
กินเป็นพวงเลย
อย่าว่าเราเลย ขอโทษนะเพื่อนๆ น้ำจิ้มใช่เลย
ที่น้ำนะน้ำน้ำพี่ตั้มมาน้ำอะไรแม่แม่น้ำฮะ
น้ำขัน
น้ำพันเหรอ
ได้ไหมเปรี้ยวๆ
อืม อร่อย fresh fresh
กินผักเพื่อสุขภาพเลยนะเพื่อนๆอย่าลืมนะ เอายายลุย
เขายังชั่วแล้ว <laughs> ตะกี้ยายหิวตอนนี้ยายเขาชั่วแล้วเขายังชั่วยังไงก็ยังงาบอยู่
พีท
ตอนแรกอ่ะ
พีทอีทแหลกก็พีทอีทแหลกอะวะ
ยาย
อืม
กินสักพักนะเขายังชั่วแล้ว
น้ำจิ้มเอ็มเคก็อร่อย
แค่นี้จิ้มแจ่วใช้แทนผ้าคีริ้วได้นะ รสชาติมันเหมือนผ้าคีริ้ว
ยายชอบ ไส้กรอกชีส อืม
ยังไงก็ต้องมีข้าวผัดนะคะเพื่อน
เอาเนยมาเดี๋ยวแม่ย่างให้ แม่ค่อยชั่วแล้ว
ๆอ่ะ
กินไป
เลย ลูกจะรอกิน
เขาย่างทีละชิ้น ยายย่างทีละถาด ถาดตรงนี้สามชิ้น อืม ไปเลย
เนื้อเขาจะหั่นบางๆนะเพื่อนๆมันจะไม่สามารถคีบเป็นแผ่นๆได้
อืม ใช่ต้องคีบเป็นกระจุก
เราก็เลยโกยลงไปเลย โกยลงไปเลยเพื่อนๆ
สองร้อยสิบเก้าบาทหาที่ไหน
ดูเรากินเองนะดูเรากินไปก่อน
คิมคิม เอาที่ไหน เนี่ยเนี่ยเนี่ยถูกจะตายกินมากินกันเถอะมากินเยอะๆเลยนะ
ข้าวหน้าเนื้อย่างเพื่อนๆ นี่
ทุกทีพี่ตั้มมันย่างให้กินคราวนี้ยายย่างให้พี่ตั้มกินมั่ง
ตัวเองอิ่มแล้วเดี๋ยวตัวเองเริ่มจะเล่นละ
เพราะว่า ยายอิ่มแล้ว ยายจะงาบงาบทีละหน่อยหน่อยแล้ว
ข้าวหน้าเนื้อย่าง อืม ยังอ้วนไม่พอใช่ไหมยังอ้วนไม่พอใช่ไหม
กุ้งแมคโครขนาดเนี้ย ตอนแรกตักกันบุบหมับบุบหมับ ไปไปมามาชัก
ตโล
ชักเล่นแล้วชักเล่นแล้ว
อืม
ส่วนไปตอนที่ไทยทำอ่ะ
ไม่ได้อ่านไง
เออ
เหมือนกัน
อืมไม่อ่าน
พักให้เย็นก่อน
อืมเพื่อน
อร่อยมากเนื้ออร่อยมากมาเลยนะอย่าลืมนะ
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกซีดไส้กรอกซีด
เฮ้ยมันชีส
อิ่มแล้ว
อยู่ในเล่นนะ
เขาให้กินถึงตีสามเรากินแค่ห้าโมง
บอกแล้วแม่กินแป๊บเดียวก็อร่อยแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อย
งาบงาบงาบ
ผมเหลือห้าหกโมงว่า
อืม
หายน่าเล่นก่อน
กินถึงตีสามมากินไอติมก่อน
เรากินเนื้อเยอะอ่ะ ป้าอำอ่ะป้าอำชันอ่ะ แต่ต้องบอกว่า กินเยอะจัง กินเยอะจัง วันหลังจะชวนป้าอำมากินด้วยนะจะชวนยายแตนมากินเนื้อด้วย ยายแตนเขาบอกว่าพาแม่ลูกกินซะอ้วนใช่ ยายแตนมันชอบว่า ชวนไปไหนมันก็ไม่ไป นี่ยายแตนนี่เดี๋ยวเรากินเผื่อเธอนะ นี่ฝากไปถึงยายแตนที่กาฬสินธุ์นะคำเนี้ย คำเนี้ยฝากไปให้ยายแตนที่กาฬสินธุ์นะ
นี่หมูหรืออะไรวะเนี่ยหนาเนื้อหนาปึ๊บเลย
ยายแตนอ้าปากนะ แล้วปลากระพงมาด้วย แล้วก็ใส่ไปในน้ำเลย เอาปลากระพงมาอย่างเดียว อืม เดี๋ยวกุ้งเราย่างเอา ปลากระพงลวก
อย่าหยุดอย่าหยุดเพื่อนๆอย่าหยุด
หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้
อย่าหยุดอย่าหยุด
มันร้อนอยู่
ถ้าเข้าจริงไม่มีจริง
คราวนี้พี่ตั้มมันไม่พูดเลย นั่งคนละฝั่งกับยาย <coughs> มันกินเอากินเอามันไม่พูดเลย
เอาปลาแซลมอน ย่างเนย
ปลากระพงจิ้มซีฟู้ด อืม
เต้าหู้ซีต้องใส่ลงนี้
คนทยอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอนนี้สี่โมงแล้วมั้งเนาะ น่าจะสี่โมงแล้ว ยายกินได้เกือบชั่วโมงนะ
กินได้เรื่อยๆ ตอนนี้ก็คือกินเรื่อยๆ
อร่อยมากเขากินถึงตีสามนู่นน่ะ แต่ยายสองชั่วโมงยายก็อึดแล้ว อร่อยมากมาเลยนะมากินกันนะ ติดมันสงมีสาขาเยอะมากทุกที่สาขาก็มีทุกที่ ของตักไม่อั้นกินไม่อั้นมีแค่ไหนกินได้กินเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะ ยายทำคลิป แก่แล้วอ่ะแก่แล้วอยากทำกับเขามั่งอ่ะ กดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะแต่ยังไม่กลับ กินต่อ กินต่อ กินจนกว่าท้องตรงเลย แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บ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 
เดี๋ยวกินต่อนะ